รีบเอารีบออกเลย รีบเอารีบออกช่วยกันล้านเลยช่วยกันล้านเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมออกนะออกเลยออกเลยไม่ไหวแล้ว
ออกเลยออกเลยไม่ไหวแล้ว อ้าวติดเรียบร้อย
ผมหนีได้
เรียบร้อยเอ้ยผมออกได้แต่พ่อบ้านออกได้หรือเปล่าเออ
ผมออกผมหนีได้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 
อ้าวติดเรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยผมออกได้แต่พ่อบ้านออกได้หรือเปล่าเออ อุ้ยเชี่ยออกได้หมดเลยว่ะโคตรเจ๋ง
สุดยอด
เฮ้ยเอาฟอร์เรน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 
เอาเด้เอาเด้ไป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 เด้
เฮ้ย
มึงอะไรอ่ะ
ใครได้เอาปะล่ะเอาปะล่ะใครฆ่าฟอร์เรนได้ชนะเอาปะล่ะ
เฮ้ยโอ้ยเฮียตายแล้วฟอร์เรน
โอ้โหใครฆ่าฟอร์เรนได้ชนะนี่คุณจะทันผมได้ไงครับ
คุณบ้าหรือเปล่าพ่อบ้าน
คุณบ้าหรือเปล่า
อ้าวเฮียมึงจะเดินไปแล้วนะ
พี่บี
ทิมก็ไว้อ้าว
มันผมแล้ว
พี่บี
ครับผมมาฮะตัวผมมันเร็ว
ครับ
วันนี้เราเล่นไม่นานนะครับผมเรามาลุยกับแอดวีสัก
วันนี้จะเป็นอย่างไร
2-3 เกม ไป
จะรู้ไม่น่ามีอะไรหรอก
ก็ผมหยิบอารามมาจับฟอเรนนะครับ
หรออ๋ออารัมมันจับฟอร์เรนด้วยวันนี้อย่าลืมจับ3ตัวนะ ไปใช้สูตรมาได้ยังไปหาสูตรมายังจับ3ตัวที
เนี่ย
ก็
เดียวอ่ะ
จับสามตัวเลยเหรอปะ
ใช่ เฮ้ยเอ้าแล้วใครเดินมาโอ้โห พ่อบ้านใช่ไหมเนี่ยเดินมาพอดีเลยจะตายอยู่แล้ว
ผม offlane ผม offlane
อารามมันไม่ได้
เอา offlane เหรอใครเดินมาวะอีกเวนด่าแม่งละ
อ๋อ
บ้าหรือเปล่าฟาร์มยังไม่เสร็จเลย เกมหน้าเอ้ยโอ้โหต้องจัดแล้วแหละต้องจัดแล้วล่ะครับจัดแล้วครับผมจัดแล้วครับจัดแล้วครับจัดแล้วครับ
กาลีนะกาลีนะ
จัด ผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วครับมาถอยเลยครับ สวยครับขอบคุณพ่อบ้านด้วยครับผม
เพราะว่า
เรามาเอามังกรกันดีกว่าพ่อบ้าน
stream อยู่พ่อบ้านเกมมิ่งนะครับก็ไปดูชอบแต่งชุดแนวเนี้ยใครชอบดูนะ
ผมติดตามผมเพิ่งติดตามเพจพ่อบ้านเกมมิ่งมาด้วยอ่ะ
เออ
บูมัน
เผื่อ
เฮ้ย
พ่อบ้านเกมมิ่งเล่น ROV ครับ
ฟ้ามีด้วยผมไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแล้ววะ รีบเอารีบออกเลย รีบเอารีบออกช่วยกันล้านเลยช่วยกันล้านเลยพ่อบ้านเดี๋ยวผมออกนะออกเลยออกเลยไม่ไหวแล้ว
ออกเลยออกเลยไม่ไหวแล้ว อ้าวติดเรียบร้อย
ผมหนีได้
เรียบร้อยเอ้ยผมออกได้แต่พ่อบ้านออกได้หรือเปล่าเออ
ผมออกผมหนีได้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 
อ้าวติดเรียบร้อย เรียบร้อยเอ้ยผมออกได้แต่พ่อบ้านออกได้หรือเปล่าเออ อุ้ยเชี่ยออกได้หมดเลยว่ะโคตรเจ๋ง
สุดยอด
ไป stream ที่บินใช่เปล่า
เดี๋ยวมันจะบิน ใช
บวกบวกบ่วกบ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 วก
จับลุกแล้ว
ออกก่อนออกก่อนแป๊บนึงตั้งหลักก่อนโดนหนักไว้
โอ้ยสัตว์โดนลาวิวเฮีย
เติมเลือดแป๊บมันจะกลับไปหาพ่อบ้านนะออกนู่นเลย
ออกตัวเวอร์มา
ขอบคุณครับคุณธนกิจขอบคุณครับ อ้าวพ่อบ้าน
เอาเพื่อนทั้งตัวอีวีสวยโอ้โหเลิกกูแม่ง
เรียบร้อยโดนไหมครับอุ้ยโดนแข็งอุ้ยพ่อบ้านเอ้ยมันเอาเกิน
เกม
เฮ้ย
เล่นดีกว่าแอดเยอะเลยเฮียกูดูแล้ว
สุดยอดเลย
<laughs>
โอ้
โอ้
น่าจะเดโซเลตสปิริตสเตนเลยมันตีไวมากเลย
ไอ้รอดนี่ใช่เพจพ่อบ้านเกมมิ่งใช่เปล่าเพิ่งติดตามเพจมาครับ
ขอบคุณครับใช่แล้วครับ
ใช่
ขอบคุณครับผมใช่แล้วใช่แล้ว
มาครับ
ใช่
พร้อมใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ยทำไมกูต้องโดนท่าอะไรอย่างนี้ด้วยวะ
ครับเดี๋ยว
ไปช่วยไปช่วยเร็วไปช่วยเร็วบวกเร็ว
โอ้โหแม่งกูโคตรเกลียดการตายอะไรติ้งโต้งนี้มาก
ช่วงเช้า stream เก ม
เฮ้ยบวกได้บวกได้
เลยว่ะ
อื่น อย่างเช่นเกมพวกออกกำลังกายใช่เปล่า
ตายตายตาย
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ คือแบบคือไม่มีธนูเวนเนี่ยกูก็ไม่ตายนะเว้ย คือพวกยิงนี่คือแบบ
มันออกโซเวอร์พี่
คือมึงยิงโดนง่ายเหรอมึงถึงยิงกันโดนกูจังเลย ขอบคุณธนกรนะครับเวียเล็ก
มึงแข่งทำไมอ่ะมึงแข่งทำไมอ่ะ เฮ้ยแอดวีล่าเล่น
เอาดีตัวเนี้ยโห
เซฟเร็วน้องเซฟ
ดีว่ะ
ลาวิวโคตรโกงอะช่วงเนี้ยสวยครับ
เออ
แล้วคลิปก็สโลว์ไม่สโลว์ด้วยเอ้ยมาแล้วว่ะเฮ้ยมันจะเอ็มป่ะวะเนี่ย511เนี่ย เฮ้ยเขาก็ดันไปเรื่อยนะ
เออว่ะ
หมูมุงไม่เอ็มหรอกแอด
เอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบเดี๋ยวพ่อบ้านมันเอ็มออกมาก่อน
นี่ป๋าเล่นกับแอดวีคิว
ได้
เออ
ขอฆ่าแล้วกันเอ้ยยังไม่จบยังไม่จบ
ออกมาอย่าทรยศกูไอ้พวกลูกเพจออกมา
ยังไม่จบต้องฆ่าก่อน
เริ่มจบไม่เริ่มจบ
ตามตี
ผมไล่ฆ่าก่อน
ถอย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 
เริ่มจบไม่เริ่มไป
ถอยถอยถอย
จัดเลยจัดเลยจัดเลยพี่ไปพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้วน้องเซฟพี่เข้าแล้วอู้พี่อยู่ข้างในแล้ว
อ๋อพอสเคทนี่นา
แม่งหลอกกูไปตายแน่เลยใช่ไหม
เฮ้ยเอาฟอร์เรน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 
เอาเด้เอาเด้ไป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 
เฮ้ย
มึงอะไรอ่ะ
เด้ใครไล่เอาปะล่ะเอาปะล่ะใครฆ่าฟอร์เรนได้ชนะเอาปะล่ะ
เฮ้ยโอ้ยเฮียตายแล้วฟอร์เรน
โอ้โหใครฆ่าฟอเรนได้ชนะนี่คุณจะทันผมได้ไงครับ
คุณบ้าหรือเปล่าพ่อบ้าน
คุณบ้าหรือเปล่า
อ้าวเฮียมึงจะเดินไปแล้วนะ
พี่บี
ทิมก็ไว้อ้าว
ผมหรอกครับผมมาฮะตัวผมมันเร็ว
พี่บี
เอาเดี๋ยว
โอ้ยเฮียกูทำ
ล็อกเลยครับน้องเซฟ
ไว้หมดแล้วไอ้เฮีย
โอ้น้องเซฟล็อกเลย
ล็อกใครเอ้ย
เออ
จับ
ลุกลุก
สวย
ลาเวลให้
ลุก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 
นี่
แล้ว
ลุกลุก
อะไรของมึงอะไรของมึง
โอ้ยมันตีแรงจังวะ
อะไรของมึง
กูทำไว้หมดแล้วไอ้เฮียฟอร์เรนอ่ะ
เฮ้ยไปโอ้โหไม่ตายวะชิบหาย
โอ้โหผมเอ็มได้จบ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 ได้
โอ้โหได้ triple ว่ะ
จบได้จบได้
4 วิเลือดเด้งนะครับ
รอบนี้ อ๋อ
<laughs> เออ สวยครับ
ผมเอง
ดูวีล่าด้วยไอ้เฮีย
เอ้ยเย้
อย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่ายังไม่จบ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 
เฮ้ยมัน 7-1-3เลย ไม่ผมว่าเกมมันต้องรู้ว่าใครแบบทำเยอะเว้ยเดี๋ยวดูไป
อย่าจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
มึงดู
อย่ามึงจบก็ได้ไปอย่ามึงจบอย่ามึง
โอ้โหมันเยอะว่ะเฮ้ยได้นะวีล่านี่เราได้ M เลยนะเนี่ยถ้าเรา
อุ้ยไม่น่าทำอย่างนี้เลย
ได้เนี้ย
โอ้โหมันเยอะว่ะเฮ้ยได้นะวีล่า
อุ้ยไม่น่าทำอย่างนี้เลยกูไม่น่าทำเลยไอ้เหี้ยโอ้ยชาติ
อยู่แล้ว
เฮ้ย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 
มีของอยู่
โอ้โหกูทำทำไม โอ้ โหไอ้เหี้ย โอ้
บวกได้บวกได้บวกได้
หิวจัดเลยสัตว์
น้องเซฟเอาเลยน้องเซฟ
น้องเซฟน้องเซฟน้องเซฟข้างหลังมีนกน้องเซฟข้างหลังมีนกอ่ะน้องเซฟ
จับพออะไรให้แล้ว
นก เออ สวยสวยสวยอย่าให้เขาจับจังเลยเฮียลาวิว
อึ๊บ เฮ้ยอยากบวกว่ะ
ไม่น่าเลยสัตว์
ฟิกไป
เออ
ตันไม่มี
ซิกหมดได้ เรียบร้อย
เรียบร้อยตายเรียบร้อยวีล่า
เอ้ยไม่ก็ได้
จบเลยป่ะ
เพจพ่อบ้านเกมมิ่ง stream RoV กี่โมงครับ
ประมาณ2 ทุ่มครับ
น้องเซฟเปลี่ยนเลยน้องเซฟบอกน้องเซฟจะเปลี่ยนเพจแล้ว ใช่ไหมน้องเซฟจะทรยศพี่เหรอน้องเซฟทรยศ
ก็
อันตี
ไม่
พี่เหรอ
มีนะ
ไม่ทรยศพี่หรอกครับ
น้องเซฟทรยศพี่ใช่ไหม
ไม่ได้ทรยศหรือ
น้องเซฟหักหลังพี่
ไม่ได้หักหลังพี่
จะรู้กันหมดเลยว่าน้องเซฟหักหลังแอดวี
ไม่หักหลังใครหรอกพี่ เพราะว่า
รู้แน่
ส่วน
น้องเซฟหักหลังพี่ต่อหน้า
อ่า
น้องเซฟตายแล
คนดู้
วอ่ะ
เดี๋ยว
ใจ
อ่ะอ่ะ
ผมเล่นต่อกับ
ไอ้นี่ใคร
อ่ะอ่ะ
พี่วีนะครับ
วีล่ากูเลย
อะไรนะอะไรนะน้องเซฟ
เดี๋ยวผมเล่นต่อกับพี่วีนะครับเพราะว่าต้องการให้พี่วี
พี่งอนแล้วพี่งอนน้องเซฟขอบคุณครับพ่อบ้านเดี๋ยวคืนนี้เจอกันพี่งอนน้องเซฟว่ะ
เชิญผมด้วยพี่
น้องเซฟคะแนนเยอะกว่าพี่ด้วยดูดิน้องเซฟ
อ่า
ดูดิน้องเซฟคะแนนเยอะกว่าพี่อ่ะอุ้ยพี่คะแนนแบบอันดับ 4-3
ได้เหรียญทอง
เกือบที่
เลยอ่ะ
support ด้วย
โล เกือบที่โล
โอ้โห โอ้โหน้องเซฟคะแนนดีกว่าพี่โอ้โหไม่ได้แล้วเรื่องนี้นิชาต้องรู้อ่ะ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย